ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาบอกว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องใช้เสียง1ใน5ของสสนะครับก็ไม่ต่ำกว่า100คน3ร่างก็300กว่าคนนะครับซึ่งมาจากภาคประชาชนแสดงว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหานะครับทุกคนเห็นพ้องว่าต้องมีการแก้ไขและตอนเลือกตั้งปี66เนี่ยทุกพรรคก็ไปรณรงค์นะครับเมื่อพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขแต่ก็มีอุปสรรคหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่สภาชุดที่แล้วจนมาถึงชุดปัจจุบันเมื่อวันที่10กันยายน68นะครับที่บอกว่าประชาชนเนี่ยไม่สามารถเลือกผู้ร่างได้โดยตรงนะครับจึงเป็นที่มาของการแก้ไขปรับปรุงร่างของทั้ง3ร่างในวันนี้ว่า หลีกเลี่ยงที่ว่าประชาชนจะเลือกมาโดยตรงนะครับก็คือโดยอ้อมแต่ละพรรคก็มีการยื่นนะครับในการตั้งสสรเป็นตัวแทนจังหวัดในสัดส่วนในจำนวนและที่มาที่แตกต่างกันแต่ที่คล้ายกันก็คือนำมาให้รัฐสภาเป็นคนเลือกนะครับแล้วก็ไปร่างแล้วกลับมาสู่สภาพิจารณาอีกนะครับซึ่งใน3ร่างนะครับ อันดับแรกเนี่ยในเรื่องของการคัดเลือกนะครับซึ่งในร่างของพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเนี่ยคล้ายกันนะครับในการที่ให้รัฐสภาเนี่ยเป็นการเลือกนะครับว่าจากสมาชิกที่สมัครมาเนี่ยให้เหลือเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนสมาชิกก็เป็นห่วงว่ามันอาจจะมีการบล็อกโหวตหรือเปล่าร่างของพรรคประชาชนก็เลยกำหนดให้มีการจับกลุ่มกันเป็นสัดส่วนนะครับเพื่อกระจายนะครับการบล็อกโหวตความจริงผมมีแนวความคิดที่จะเสนอการป้องกันการบล็อกโหวตเสียงข้างมากเพียงแค่เราให้สมาชิกรัฐสภาเวลาโหวตจำนวนสสรเนี่ยให้สามารถโหวตได้เพียงแค่1ใน3หรือ1ใน4แค่นี้เราก็สามารถที่จะให้กระจายการบล็อกโหวตให้ไปได้มากที่สุดนะครับไม่ให้มันมีเกิดขึ้นมากนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อมีสสรเขายกร่างเข้ามาแล้วเนี่ยผมเห็นด้วยกับร่างของพรรคเพื่อไทยได้นำกลับเข้ามาสู่สภาสู่รัฐสภาสสเราก็จะมีโอกาสจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แล้วก็ถ้าเสนอความเห็นให้สสรเขากลับไปแก้ไขใหม่ได้เพราะผมเห็นว่าผู้แทนราษฎรของเรารัฐสภาของเราเนี่ยเราทำงานกับรัฐธรรมนูญเราเห็นจุดอ่อนจุดแข็งของรัฐธรรมนูญอยู่มากมายนะครับเราควรจะรู้ผมยกตัวอย่างให้นะครับ 2-3 ประเด็นอย่างเช่นเรื่ององค์กรอิสระที่เพื่อนสมาชิกพูดกันอยู่เสมอนะครับ ผมเห็นนะครับเรื่องของ2มาตรฐานข้อเท็จจริงใกล้เคียงกันนะครับแต่ตัดสินแตกต่างกันผมสงสารเด็กที่เรียนกฎหมายนะครับแล้วก็อันนี้เป็นคำพิพากษาถึงที่สุดฎีกาไม่ได้ผมว่าต่างๆเหล่านี้มันน่าจะฎีกาในข้อกฎหมายโดยที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาได้นักเรียนที่เขาเรียนกฎหมายเนี่ยเขาได้จับหลักได้นะครับหรือประเด็นที่2นะครับในเรื่องของจริยธรรมทางการเมืองตามรัฐธรรมนูญมาตรา160อนุ5เนี่ยนะครับที่มันร้ายแรงมันควรจะมีกรอบว่าอันไหนร้ายแรงไม่ร้ายแรงแล้วก็ควรจะมีอายุความมันว่าการทำผิดจริยธรรมเนี่ยนะครับทำแต่เมื่อไหร่ตามอายุความไหมหรือก่อนตั้งแต่สมัยทำงานเรียนหนังสือหรือไปจนถึงประถมอนุบาลหรือเปล่านะครับหรือว่าจริยธรรมเนี่ย ดูแต่ในประเทศถ้ามีความผิดจริยธรรมต่างประเทศนำมาคิดไว้หรือไม่นะครับอันนี้ต้องมีคำนิยามให้ชัดนะครับเพื่อคนที่ถูกตั้งก็จะได้รู้ว่าตัวเองทำงานได้ไหมคนที่จะตั้งก็รู้ว่าตัวเองจะผิดไหมนะครับหรืออย่างเช่นนิยามอันหนึ่งนะครับที่เกิดปัญหามากเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีปัญหาเยอะเลยนะครับรัฐบาลไม่มีปัญหานะครับเพราะเป็นเสียงข้างน้อยแต่ฝ่ายค้านปัจจุบันนี้มันมีข้อกฎหมายอยู่3กลุ่ม3ข้อกฎหมายนะครับยกตัวอย่างฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายที่ยกมือสนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนนายกนะครับแต่ไม่รับตำแหน่งนะครับแต่เวลาประชุมนะครับก็ มีตัวตนแล้วก็ โหวตทุกครั้งอันนี้ไม่ว่าเพราะเขาอาจจะอ้างว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญแต่ก็แปลกตอนที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลกฎหมายที่สำคัญก็ไร้ตัวตนนะครับแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับคือโหวตสนับสนุนสสส่วนใหญ่สนับสนุนรัฐบาลนะครับแต่ปรากฏว่าสสในพรรคนี้ก็ไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีแต่เขาลาออกเป็นบัญชีรายชื่อก็เลยทำให้ไม่มีสสไปเป็นรัฐมนตรีแล้วก็ไม่มีตำแหน่งเป็น ประธานสภาหรือรองประธานสภาไปมาก็ดันมาเป็นฝ่ายค้านอีกก็เลยมากระทบพรรคเพื่อไทยของผมนะครับที่เป็นฝ่ายค้านน้องใหม่แต่บังเอิญพรรคเพื่อไทยของผมเนี่ยตอนเป็นรัฐบาลเราก็มีสสสองท่านไปเป็นรองประธานสภาก็ไม่เข้าเงื่อนไขตาม รัฐธรรมนูญมาตรา106นะครับว่าต้องไม่มีคนไปเป็นตำแหน่งในรัฐมนตรีหรือประธานรองประธานสภาเห็นนะครับ รัฐธรรมนูญมันบิดเบี้ยวมันต้องมีการแก้ไขนะครับคราวนี้นะครับ เราจะแก้ไขต่างๆรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาคือตอนนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ยคนเขาก็อ้างว่าฉบับเนี่ยคน16ล้าน8แสนเนี่ยเห็นชอบนะครับจาก10ล้านแต่อย่าลืมว่าตอนที่คน16ล้าน8แสนที่เขาเห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยนะครับตอนทำประชามติเนี่ยประชามติฉบับนั้นเนี่ยมันมีปัญหาตอนที่เขาทำเพราะอยู่ในช่วงปฏิวัติคสช.คำสั่งคสช.ที่ 97/57 และ 103/57 เนี่ยเขาควบคุมสื่อในการ ข่าวนะครับบิดเบือนต่อยข้างเดียวนะครับแล้วก็ ข้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน5คนนะครับก็เลยมีปัญหาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงต่างๆที่จะนำไปสู่ให้ชาวบ้าน มาลงประชามติเช่นบอกว่าถ้าไม่รับร่างอาจจะร่างใหม่นะใช้เวลานานกว่าเดิมหรือจับจุดได้ว่าชาวบ้านเขาอยากให้คสช.ไปไวเขาบอกว่ารีบๆรับไปซะจะได้เลือกตั้งสส โดยเฉพาะอย่างยิ่งสาระสำคัญอันหนึ่งที่เขาไปพูดว่า รับไปก่อนแล้วก็ไปแก้เอาตรงไหนมีปัญหาซึ่งตรงนี้แหละครับมันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเขาซ่อนเอาไว้ในมาตรา256อนุ8ว่าสสในสภาแม้จะเสียงข้างมากเห็นด้วยถ้าสว1ใน3ไม่เห็นด้วย60กว่าคนก็ใช้ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งแรกครั้งที่2นะครับสสส่วนใหญ่สมาชิกรัฐสภามากกว่ากึ่งหนึ่งแต่สว60กว่าคนมีเสียงมากกว่าสส500คนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้น แต่นี่ผมก็ชื่นชมนะครับว่าสส คนภาคอีสานเนี่ยนะครับ สามารถรักษานะครับเราไม่รับร่าง มากกว่านะครับส่วนจังหวัดน่านบ้านผมนี่แพ้ไป 5,000 นะครับคราวนี้เราก็มาดูนะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย จุดสำคัญนะครับก่อนที่เราจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญเริ่มได้เนี่ยมันมีกุญแจอยู่4ดอกนะครับ4ดอกดอกแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการทำประชามติเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยตามมาตรา256อนุ8นะครับแล้วก็255เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องทำเป็นประชามตินะครับซึ่งกุญแจดอกนี้นะครับพอพรรคเพื่อไทยเราเป็นรัฐบาลก็พยายามหาทางแก้ไขนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยในกฎหมายประชามติเดิมเนี่ยเขาใช้ว่าเสียงประชามติเนี่ยจะต้องครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับซึ่งมันไม่ใช่สากลนะครับพรรคเพื่อไทยแล้วก็เพื่อนสมาชิกหลายพรรคนะครับแล้วก็นำเสนอว่ามันควรจะใช้หลักสากลคือ จะต้องมีมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็เสียงจะต้องเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีว่าในยกแรกนะครับลงมติเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 67 เนี่ยเสียง 409 เสียงผ่านฉลุยนะครับแต่มันก็ไปพลาดท่านะครับไปถึงสวนะครับมีการแก้ไขมีการตกไปนะครับก็เลยทำให้กลับมาที่สภาอีกครั้งหนึ่งซึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเราต้องรอไว้ถึง 180 วันนะครับเราจะยืนยันนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 68 ทางสสเราที่เห็นด้วยกฎหมายประชามตินี้ก็ลงมติด้วย 375 เสียงเห็นชอบในเรื่องประชามติอันนี้มี 80 เสียงที่งดออกเสียงนะครับก็ไม่บอกว่าพรรคไหนนะครับพอดีพรรคท่านเป็นนายกนะครับคราวนี้ อันนี้คือกุญแจดอกแรกนะครับที่เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญกุญแจดอกที่2นะครับก็คือการยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้ผมเชื่อว่าในวาระหนึ่งเนี่ยฟังเสียงแล้วทุกคนเห็นด้วยนะครับแต่ปัญหาก็คือในวาระ2อยากจะให้รีบแก้และนำเข้าสู่สภามาให้ทันอย่าไปเพิ่มประเด็นที่มันโต้แย้งกันมากนะครับมันจะเถียงกันเยอะแล้วกลับมาไม่ทันเพราะอะไรเพราะว่ามันจะส่งผลต่อกุญแจดอกที่3เพราะกุญแจดอกที่4เนี่ยผมเชื่อว่าถ้ากฎหมายนี้ผ่านเนี่ยเวลาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐบาลก็สามารถชาวบ้านอาจจะเลือกนะครับแต่ดอกที่3นี่สำคัญตรงที่ว่าในกฎหมายประชามตินะครับเขาบอกเอาไว้นะครับในเรื่องของการประชามติเนี่ยมาตรา10เขาบอกว่าให้ประธานรัฐสภาแจ้งนะครับให้นายกทราบนะครับแล้วก็ให้นายกประกาศในราชกิจจาแต่ข้อสาระสำคัญอยู่นี้ซึ่งไม่เร็วกว่า90วันและไม่ช้ากว่า120วันนับแต่วันที่รับแจ้งจากประมุขรัฐสภานะครับแล้วก็จะมีการแนบนะครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมพะวงนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สามารถทำกฎหมายประชามตินี้ได้ทันนะครับ เราอาจจะไม่สามารถที่จะเลือกตั้งครั้งนี้เราจะ มีเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับในการ ทำประชามติครั้งนี้เนี่ยท่านรองนายกบวรศักดิ์บอกว่าจะมี4คำถามนะครับเลือกบัตรเลือกตั้ง2ใบบัตรของไอ้แก้รัฐธรรมนูญใบหนึ่งแล้วเลือก MOU นี่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับผมกลัวว่าถ้าเราถามมากถามนู่นถามนี่หรือให้ความรู้ไม่เพียงพอเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตอนรับร่างรัฐธรรมนูญนะครับปี 60 เนี่ยมีคำถามอะไรที่ชี้ประเด็นนะครับชี้นำทางการเมืองอันนี้ก็ฝากรัฐบาลไว้แต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าปัญหาใหญ่ก็คือกุญแจดอกที่3เนี่ยว่าทำยังไงนะครับที่เราจะร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้เสร็จให้ทันภายในกำหนดนะครับเพราะอย่างไทม์ไลน์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อสภาท่านบอกว่าท่านจะยุบสภา นะครับ ไม่เกินนะครับปลายเดือนมกราซึ่งตามกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วันไม่เกิน 60 วันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไทม์ไลน์ตาม กฎหมายพรบประชามติเนี่ย ไม่น้อยกว่า90วันไม่เกิน120วันเนี่ยนะครับกระบวนการต่างๆเนี่ยมันจะต้องเสร็จสิ้นเพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายร่างแก้ไขฉบับเนี่ยกลับเข้ามาสู่สภาไม่ทันต้นเดือนนะครับแล้วกลางเดือนผ่านวาระ2เนี่ยรัฐธรรมนูญเขาบอกต้องรอ15วันนะครับแล้วกว่าจะทำอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเสร็จไม่ทันนะครับ ตอนเลือกตั้งเราอาจจะไม่ได้ลงประชามติอันนี้นะครับยิ่งนายกบอกว่าไม่ยุบ จะต้องยุบสภาภายในปลายเดือนแต่อาจจะยุบก่อนได้ผมกลัวอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันมีการยุบสภาต้นเดือนหรือเดือนธันวา เราอาจจะไม่ได้มีการ ลงประชามติในเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราพูดในวันนี้นะครับผมและพรรคเพื่อไทยนะครับผมเห็นว่าเราอยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่แก้ไขได้จริงและก็ดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ผมไม่อยากเห็นนะครับข้ออ้างในการว่าอยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งขอบคุณครับ